ช่องมาอีกแล้ว สวัสดีครับ น้องของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ กับ ULTRAMAN GALAXY เวอร์ชัน03 นะครับ ของ BLOKEES นะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้เมบิอุสหรือว่า อะไรวะ เซตนะครับ เซตเดลต้าไลท์คลอ โอเคนะครับ นี่นะยังไม่ได้ ทั้งสองตัวเลย เราก็เลย ต้องเอามันมาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตนะว่าฐานของ ไอ้ที่เขาให้มามันสามารถต่อกันได้ด้วย นี่ เห็นไหมผมจับอันเดียวแต่มันต่อกันนี่อย่างนี้เลย เจ๋งว่ะนะฮะ แต่ว่าของเซตตอนอ่ะไม่มีตัว ล็อกข้างหลังไว้นะครับ นี่ แต่ข้อของออฟอะมีล็อกข้างหลังนะ โอเค ตรงนี้พักไปก่อนนะฮะ ต่อมาเราก็จะต้องมาแกะ อันนี้ก็คงต้องปาดแบบ ปาดหมดนั่นแหละ จ้ะแกะกล่องจ้า โอเค เปิดอย่างนี้แหละ ปลอดภัยสุดแล้ว กล่องก็เสียหายน้อยสุดแล้ว แล้วก็ เหมือนเดิมนะฮะเขาไม่มีอะไรให้เรารู้ว่า ข้างในเป็นตัวอะไรนะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่มีการ์ดให้นะครับ โอเค สามกล่องแล้วนะ สามกล่องก็เท่าไหร่350สามกล่อง1,050 บาท ประมาณนี้1,050 บาทนะครับ ถ้าโชโด ถ้าเป็นโชโดไอ้พวกนี้ ก็ ตกตัวละประมาณ หมายถึงถ้าในกลุ่มเพจของโชโดนะ200 ถึง 300ประมาณนี้ เพราะว่า พ่อค้าเขาก็เอามาขายเนาะจับก่อนนะครับ อันเนี้ยมีตัวล็อกมาให้ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอุลตร้าแมน แต่ว่าอุลตร้าแมนตัวไหนต้องไปดูสีกัน อยากได้เซตกับเมบิอุส ขอเป็นเมบิอุส ได้ไหมนะ นี่ เทเลยนะ ไม่ดูนะ โอ้สีน้ำเงิน คอสมอส คอสมอสสินะ คอสมอสจริงๆด้วย ทำไมรู้สึกเสียใจ โอ้ มีนี่ยังไม่ เสียใจเพราะต้องซื้ออีกแล้ว อันนี้คือกล่องที่ เป็นแฟน จับให้นะฮะ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เราก็ได้ โอ้ยังโหเกือบแล้ว นี่ ชิ้นใส่หัว จบ หนึ่งอัน คอสมอสนะครับ ที่เราได้ก็คือคอสมอส ก็จะเป็นอันนี้ คอสมอสลูน่าโหมด แถม พลังฝ่ามือมา ผมไม่เคยดูคอสมอสหรือเคยดู นิดหน่อย รู้แต่ว่าเป็นอุลตร้าแมนที่ ช่วยสัตว์ประหลาดไม่ค่อย จะฆ่าสัตว์ประหลาดเนาะ โอเค ค่อยว่ากัน ประกอบครับผมทุกคน ขอดูหน้าคอสมอสก่อนนะฮะ นี่นะครับ หน้าคอสมอส ก็ไม่มีอะไร มีรู้แต่ว่าเป็นสีฟ้า โอเค หูทองด้วย หูเคลือบทองด้วย โอเคนะฮะ เราก็ต้องมาประกอบกัน แยกก่อนอันนี้ตัวข้างหน้า อันนี้อก อย่างนี้ อกอย่างนี้ นี่นะฮะ แบบนี้ ดังกึก แล้วก็อันนี้เริ่มชินแล้วนะ เริ่มเชี่ยวแล้ว อันนี้หัวใส่ปึก ฮะ แบบนี้ แล้วก็เอาหัวปักเข้าไป โอ้ยเนาะก็ลงไปสิ แบบนี้ นี่นะฮะ คอสมอส ถูกหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร ขอเช็คก่อน ใช่ ใช่แล้ว โอเค แล้วก็ต่อมาเป็นแขนนะครับ แขนก็จะมีหัวไหล่แบบนี้ สองอัน แบบนี้ ต่ออย่างนี้ ดันเข้าไปให้ดันปึก แบบนี้นะ อันนี้ก็คือไหล่ขวา ไหล่ขวา แบบนี้ นี้ก็คือมือขวา อันนี้นะจ๊ะ เรียบร้อย ดูมือดิ มือมันแบนๆอย่างนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ประกบไปที่ แค่ อึส โอ้โห มีความแน่น ตัวนี้ก็จะเลื่อนตลอดเลย ต่อมา ไหล่ ซ้าย ไหล่ซ้าย โอเคดังกึกแล้ว ก็แขน เดี๋ยวได้ตัวอะไรแล้วค่อยไปตามเก็บทีละเรื่องแล้วกัน ว่าไม่ค่อยได้ดูอุลตร้าแมนเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังดู อะไรนะ อาร์ค อุลตร้าแมนอาร์คอยู่นะครับ ก็สนุกดี แล้วก็ของเล่นก็พยายามจะ F ไอชุดเกราะให้ได้ ตอนนี้ชุดเกราะยัง F ไม่ได้เลยได้แต่ ตัวธรรมดามา ได้แต่ตัวอย่างเดียวมา แล้วก็ โชโดผมก็ยังหาไม่ได้ จริงๆหาได้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อเขา เพราะว่าอยากได้พร้อมเกราะด้วย ต่อมาเป็นเรื่องลำบากชีวิตก็คือขา นะครับ ก็นี่มีฝั่งซ้ายฝั่งขวา เท้า แล้วก็เท้า แล้วก็ต้นขา ต้นขา เอว ส่วนนี้เป็นฝ่ามือคอสมอส ฝ่ามือสยบ นี่ฝ่ามือสยบความชั่วร้าย มันคือท่าอะไรอะใครรู้แจ้งผมหน่อยนะครับ โอเค นี่ ไอ้ดำๆนี่แหละที่มันใส่ลำบากนะฮะเนี่ย เพราะมันเป็นกลมๆสองอัน มันแน่นดีแหละ แต่ก็ผมยัดลำบากเอง จริงๆ ไม่ได้แกล้งนะ แต่ว่ามันแน่น เนี่ยเห็นไหม แต่พอยัดอะมันก็ขึ้นแบบนี้ผมก็ต้องเอา ตัวคัตเตอร์ ให้มันมาอยู่ตรงกลาง เพื่อจะได้เลือดด้วยเสียวไว้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่นะ แล้วก็ ปึกตรงนี้ ไว้ก่อนก็ได้ หนึ่งข้าง แล้วก็นี่อีกข้างหนึ่งนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ก็ดันไปดันอยู่ข้างบนอีกแหละ โอ้ย เดี๋ยว ชีวิตลำบาก ทำไง พอสสิครับ แล้วแก้ไขก่อน ทุกคน เห็นอะไรไหม นั่นครับ ใบมีดคัตเตอร์ติดอยู่ในนั้นครับ และคัตเตอร์ผม แก้อย่างแน่น แม่งโคตรแน่น แน่นจริง แก้ปัญหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา โอ้ย นะ แก้ได้แล้ว หนึ่งข้างนะครับ ก็เหลืออีกข้างหนึ่งนะ เห็นไหม แน่นจะตายเลย โอ้ my god อันนี้ขา ใส่ไปก่อนนะครับ ปึ๊กแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่อีกกลมๆนี้ นี่นะใสๆนี่ ยัดเข้าไป เอาไม่เข้าเหรอ หรือเข้าไหม โอเค เข้าแล้วประมาณ นี้ เข้าได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็ต้องไปอัด อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีกระโปรง อ๋อ โอเค โอ้โห ถึงกับกระเด็น ไงล่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องให้มันอยู่ตรงกลางก่อน โอ้ ไม่ ชีวิตก็ต้อง โอเค โอเค อยู่ตรงกลางแล้ว ก็ฟึบ หลังแก๊กแล้ว ค่อยชั่วแล้ว เข้าแล้ว ต่อมาอีกข้างหนึ่ง อ๋อ โอ้ หาเจอ ปักเข้าให้ โอเค แล้วก็อีใสๆหนึ่งอัน กดกับพื้นหนึ่งที ปืด ก็เข้าแล้ว นี่นะครับ เข้าแล้ว คราวนี้ก็ เข้าไปสิ เหมือนจะเข้าง่ายนะ เหมือนจะเข้าง่ายนะ แต่ไม่ง่าย โอเคฮะ แล้วก็ขาก็ปกติ โอเค เดี๋ยวไปจัด ท่าจัดทาง คือพอผมเอา เป็นกล่อง เนี้ย รีวิว มันก็ ตั้งไม่ค่อย เสถียรเท่าไหร่ โอเค ก็ต้องไปวางกับพื้นก่อนนะฮะ ก็อันนี้ก็จับยัดเข้าไป เรียบร้อยฮะ คอสมอส โอ้ย คอสมอสที่ทุกคน ชอบใช่ไหมชอบแหละ แต่ผมยังไม่เคยดูนะ หน้าตา ใกล้ๆประมาณนี้นะครับ คอสมอส ชึบ มันชัดไหมเนี่ยชัดแหละ สูงเหมือนเดิมแหละ10 เซนนะฮะ โอเค10 เซน10 เซนนะครับกล้องมันหลอกตานะครับผม โอเค ส่วนพลัง ก็คือฝ่ามืออยู่ไร เดี๋ยวผม หมุนให้ดูกันแล้วกันอ่ะนี่ คอสมอสนะครับ ปรับ ลงหนึ่งที อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ก็มีเพ้นท์มาบ้างนิดหน่อย แล้วก็เขียนGalaxy Version 03 เป็นตัว 02 นะ ก็เพิ่งเห็นว่าเขียน 02 กัน ส่วนไอตัว Off เนี่ยเขียนว่า0 0อะไรวะ 05 นะครับ ส่วนเซตตอนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าเขียนดู มองไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอก โอเคอันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ ชิง ไอตัวข้อมือข้อเท้าก็งอได้ตามปกตินะ แบบนี้ นี่แค่นี้ นี่ฮะงอได้แค่นี้ แล้วก็ ถ้าเป็นหัวไหล่แบบนี้ก็หมุนได้ตลอด 360 องศา แบบนี้แบบนี้หมุน นี่ทัดหู ทัดหูแบบพี่เจทานหรือเปล่าอ้าวอ้าวนี่ อ้าวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเศษเหลือก็คืออีดำนี่หนึ่งอัน ก็ไว้ในกล่องซะ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยว ลองจัดท่า ฝ่ามืออยู่ไร ว่าเขาทำกันยังไง ก็ต้องท่านี้ใช่ไหม ของคอสมอส ไม่เคยดูอ่ะ อุลตร้าแมนผู้อ่อนโยน คอสมอสนะฮะถอดมือ กึ่งหนึ่ง อีกกึ่ง สอง แล้วก็ โอเคใส่ถูกใส่ถูกใส่ถูก ปึก กับปึก เรียบร้อย ประมาณนี้ นี่นะฮะ อย่าสู้กันทุกคน อย่าสู้กัน ก็น่าจะจบการรีวิวของ อุลตร้าแมน กาแล็กซี่ เวอร์ชัน 03 แกะนี้ก่อนก็ได้ เหมือนเดิมฐานฮะ แล้วก็ ตัว เสียบ ก็ตัวล็อก นี้นะครับ แล้วจริงๆมันก็ยืน บนฐานเนี่ยมันได้อยู่แล้วล่ะ นี่ยืนนี้ ก็คือตรงขามันเสียบตรงนี้ได้ นี่ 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 นี่ฮะ นี่ไง โอ้ ออกจะ เท่ โอเคฮะสำหรับ Galaxy Version BLOKEES Galaxy Version 03 ก็น่าจะไปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะลากันไปก่อน รวมกันเราอยู่ 3 คนนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะเมบิอุสกับเซตยังไม่มา ฉะนั้น กล่องที่ 4 ต้องมาแน่นอนฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้